โอ้ครับนะฮะองครับเคครวันน้ค pues ่ะผมนึกว่าุณจะเอโยผมกําลังอย oh. okay. mm hmm. ู่เอ๊ะว่าผมต้องแนะนำตัว่อรอเป่าครับอะไรเงี้ยโอเคครับเอโยร็ซีสวัสดีครับคุณดร็ซีครับ ครับผมอเอาแน่นอนคแน่นอนครับตอนนี้พวกเราก็คือแบบตื่นเต้นครับผมแล้วก็พร้อมมากมากครับสำหรับวันนี้นะครับงานที่จะเกิดขึ้นนะครับ b e w i n d h e Star นะครับพ็อ l ซิลเ e อรี่ครั้งที่2ของพวกเรานะครับใช่ครับเห้ยฮะก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเจอทุกคนมากๆครับผมรับรองว่าในโชว์เนี่ยมีอะไรที่แบบสนุกสนุกจัดเต็มให้ทุกคนรอชมกันอยู่แน่นอนครับจริงๆก็คือเป็นการครบรอบ2ปีที่เดบิวต์มาใช่ครับเป็นยังไงบ้าง ถ้าเรื่องส่วนสูงนี่คงคิมอาจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่อืมมัน,มนแล้วเขามาถึงยางอื่นหรือว่าเนี่ยอ,อะไรครับเนี่ยก็รู้สึกว่าเราพ็อกซี่ได้รับโอกาสมากมายมากขึ้นครับในระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาแล้วก็จากเด็กในวันนั้นตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่เด็ก <c oughs> คือแบบแต่ก่อนเวลาคนถามอายุกองก็จะรู้สึกว่าแบบเด็กมากๆอะไรครับเดนี้ก็มีแบบน้องๆเด็กกว่ามากมายฉะนั้นพวกเราก็รู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์มากขึ้นครับจนวันนี้ได้มาเป็นงาน between the stars ที่เชื่อว่าได้ได้พบเจอทุกคนแล้วก็เหมือนมาสร้างแลนด์มาร์กให้กันไอ้ที่วิวเดสตาร์คืออะไรยังไงบ้างคะอะไรครับคุณ,คณรู้สึกว่าวิวเดอร์สตาร์ออครับผมคือคุณรู้สึกว่าดวงดาวครับแบบว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าดวงดาวจะอยู่ที่ไหนก็เป็นดวงดาวครับ,มรบผมยิ่งแบบยูเซอร์ของพ็อกซี่เองเนี่ยก็คือยูเซอร์คือดวงดาวของพ็อกซี่มีดวงดาวหลากหลายชนิดหลากหลายดวงอยู่ด้วยกันก็เป็นแสงสว่างของแพ็อกซี่ครับอือระหว่างดวงดาวใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นครับผมระหว่าง แล้วมันตีความได้หลาย<ช> <ๆ S 2> แบบ<ม>เพราะว่าดวงดาวเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่ดีมากๆอย่างสมมุติเรามองอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับคือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นดาวเหมือนกันแล้วก็จะได้รับแสงสอนจากดาวเหมือนกันจริงๆหรือว่าเราจะติดเรื่องดวงดาวไหมอ่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วการเดินทางของพวกเราครับผมมันก็มีจะว่ามีจุดมุ่งหมายที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมหมายความการเดินทางที่เรากําลังค้นหาครับผมเรากาลังกำลินตามหาความฝันของเราดวนี้เราไปดาวทุนี่ต่ออะไรนะครับ มีดาวหลายดวงใช่อ,อ,ใ,ชอใช่ครับอย่างดาวนาแม็กอะไรเงี้ยฮะแล้ววันนี้จะมีความพิเศษอะไรยังไงแค่ไหนครับเป็นสองปีที่แบบบุมนาค,ครับก็ถ้าถ้าพูดได้เท่าที่พูดได้แล้วกันครับ <c oughs> ก็จะมีความพิเศษที่น่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับและที่สำคัญพูดถึงการเดินทางของดวงดาวเนี่ยผม<ช>อยากจะเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงครับนี่ครับ คือถ้าทุกคนมาที่งานวันนี้ทุกคนจะได้พาสปอร์ตพาสปอร์ตขึ้นมาครับผมไมมีกันหมดเลยกับโปสเตอร์ข้างหลังโปสเตอร์ข้างหลังครับเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนจะได้ในงานนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าทุกคนได้เห็นนะครับก็จะมีเหมือนเป็นสแตมป์นะครับว่าเราได้เดินทางมาถึงงาน Between the Star แล้วนะฮะใช่ครับผมก็คือเหมือนฟิล์มเหมือนพาสปอร์ตที่แบบเราเราเข้าประเทศต่างๆเราก็ได้ปั๊มว่าโอเคเราได้เข้าประเทศนี้เรียบร้อยแล้วเราได้มาเยี่ยมงานนี้แล้วแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แอบสปอยอยู่ข้างล่างด้้้้วววยยยคครรรััับเเเปปปป็นนนิชมมมาาทงไไไสสออออหหพี่่่ดืล คือเป็นโคชชั่นมาคือจริงๆแล้วเราคือเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรใช่ใช่ใช่อังลีว่ายังไงคิดว่าโคชชั่นมางนี่คืออะไรเอออันนี้เอ่อเพว่าเป็นครบรอบสามปีปีหน้าครับก็อาจจะเป็นไปได้เดินไปครตอนนี้สองรอบเลยคนแตกต่างว่าเหมือนยังไงจากสองรอบนี้บ้างนะโซเอาสองรอบด้วย ความเหมือนแน่นอนคือความอบอุ่นครับแล้วก็ความทรงจาที่เราจะสร้างด้วยกันครับแล้วก็ทัานแตกต่างควมรู้สึกว่าเออวันนี้เราเราครอบครัวใหญ่โตขึ้นครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้ทําโชว์พิเศษให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้อะไรจะถายมพอดีว่าเออปกติเราเห็นโชว์ขอพฟอกที่มาเยอะและตามงานต่างๆวันนี้ความพิเศษของมันอยู่ตรงไหนพิเศษคือวันนี้เราไม่ร้องเลยครับ๋ยวารองให้แฟนๆร้องครับผมโอเคเริ่มเลยครับเริ่มเลยนะครับก็จริงๆมันมีบางอย่างที่อาจจะกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่เรา เพิ่มเติมหรือว่าปรุงแต่งขึ้นมาครับผมให้มันมีแบบมิติอะไรใหม่ๆมากขึ้นครับของวันนี้อย่างตอนนี้เนื้อทุกคนแบบออกโซโล่กันครบแล้วยกเว้นองลีวันนี้องลีจะเดบิวต์บนสเตจไหมคะไม่แน่ใจเลยครับผมอาจจะเป็นกลิ่นกลิ่นอาจจะเป็นอะไรบางอย่างมาตลิกินมาตริกินรูปและเสียงยังไม่มา ยังไงก็พูดถึงโซโล่เลยโซโล่ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะที่ที่ออกมาแล้วที่ละคนเลยไหมคนไม้เลยจากครับที่รับก่อนครับคุณปล่อยเพลงชื่อเพลงว่าชอบไหมเนี๋ยลองบอก Just Talk ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่แฟนๆต่างชอบกันมากจริงๆรู้สึกดีใจทุกครั้งที่แบบพอของตัวเองคนต่อไปล่อยแลวทุกคนบอกว่าแบบ เป็น6สีหรสชาติจริงๆครับผมแบบว่าแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนมากๆครับผมแล้วพี่การคนที่2อเป็นไงครับครับของผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันครับก็รู้สึกว่ายอดสตรีมม i n g เองหรือว่ายอดวิวต่างๆทั้งของผมและของน้องๆก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันแบบว่าปั่นวิวให้พวกเราตลอดครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ทํางานหนักครับผมครับผมกับพี่การเพลงอะไรนะพี่ของผมคนในใจมาออลิวันครับ อกรอนเป็นไวรัสซ้ำๆครับก็ดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณ b าร์เดอร์มก่อนเลยครับที่ให้โอกาสพวกเราพ็อกซได้สองปีนี้ก็ได้ทําอะไรมากมายแล้วก็มีผลงานโซโล่ของแต่ละคนก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนท,ที่ที่ช่วยกันแบบเล่นแผ่นเสียงช่วยกันทำชาเลนจ์อะไรอย่างนี้ด้วยครับก็ฝากโซโล่ของพวกเราพ็อกซี่เลยครับ อาวครับของผมก็รู้สึกฟีดแบ็กดีมากๆครับก็รู้สึกเอ่อนั่นแหละดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบฟังเพลงของพวกเราแล้วก็ของผมนะครับก็ล่าสุดที่เช็คมันหกแสนละขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่อ้อถึงร้านเม่ไวเลยอ๋อถึงล้านเออถ้าร้านหนึ่งเอาละเอาล้านหนึ่งเอาละถ้าร้านหนึ่งยังไงครับเดี๋ยวังชวนพี่ติ๊กเต้นเออ มุกเดิมเลยมุกเพลงนี่เลยพี่ติ๊กก็หนีเข้าป่าไม่ติ๊ก่ติกก็หนีติ๊กในเราอ่ะพิกเตอร์อาจจะต้องตามพี่ติ๊กไปในป่านะไปต่อเต้นอาจจะต้องเต้นในป่าครับชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเริ่มก่อนในไฟคูดครับผมครับผมแล้วก็สัปหองคินนะครับล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปนะครับกับเพลงพร้อมจะไป take off นะครับก็ตอนนี้ก็สามารถรับชมรับฟังทุกใน YouTube ของพวกเราฟักซี่ได้แล้วนะครับคิมเองก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็ติดตตาาามมมมคคิลอดรัับผก็หววง่ ไอ้น้าคดเราจะติดตามอยู่นี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบงหน้าฮะแม่คุณฝากชาเลนจ์ของคุณด้วยหรือเปล่าชาเลนจลชาร์ลส์ของพ<อ><อ>ีลล่มั้ครับจริงๆแล้วง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นดึงเพื่อนนะอ,อย่างที่ทุกคนวันนี้ได้เห็นอาจจะก่อนมาครับวันนี้พิมลากทุกคนมาที่แฟนมีตนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นชาเล,ลนจ์เต้นน่ารักๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับยื่นติดแท็กคิมอันนัสกอร์พรอมสไปให้คิมด้วยนะครับขอบคุณครับอ่ะแล้วคนที่หกยังไงครับชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงครับอืออ่าไม่แน่ใจเลยครับ ไม่แน่ใจเลยไม่ไม่รู้ว่าเ <k> ชื่อไหมอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับก็ร <c oughs> อติดตามกันนะครับผมใกล้แล้วครับรอพี่คิม <c oughs> ได้น,นะครับวั <c oughs> นนี้เลยครับเอารอเลยฮแต <c oughs> โ่โซโลที่แกขอแต่ละคนมาฉายความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมาแล้วของออลี่ี้ของนี้ก็แน่นอนครับว่าจะไม่เหมือนเพื่อนอีกห้าคนแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเทสก็สิ่งที่ชอบต่างกันครับผมแล้วก็ออลี่คิดว่า ทุกคนน่าจะพอฟัง6คนลงกันเราจะได้แบบสีสันที่แตกต่างกันครับใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับของคนอื่นมีเนื้อร้องอะไรไม่มีเนื้อร้องของนี้เป็นเอ่อมีแต่ดนตรีครับอ๋อแล้วแลนท่า้วไม่มีท่าเต้นแล้วแหละไม่มีท่าเต้นด้วยครับแต่ว่าปล่อยเป็นบีทแล้วให้คนไปแต่งเนื้อเขาเป็นเมอร์เขาเป็นเมอร์เพลงเมอร์อันนี้ครับผม ไม่มีชื่อเพลงนะครับเป็นโอเพนเนมเหมือนกันฮะช่วยช่วยชิดได้ครับเปิดรับเนี่ยช่วยชิดชื่อหน่อยนะฮะเป็นแบบว่าคอสตอมซองให้ยองรีครับเอาดีร้องเพลงของใครได้บ้างนะ้ปในโซโล่อะไรบ้างทิงเกิ้ลแต่ละแต่ละคนโอ้ยผมร้องให้ทุกคนเลยเฮ้ยคอนเนอะคอนร้านแตกไปแล้วทั้งวเฮ้ยมากครับดีใจมากๆเลยครับคอนตามฟีดแบ็กอยู่ตลอดครับทั้งทาง แอปแดงเองหรือว่าต๊อปต๊อปผมผมรู้แอปดำนั่นเองครับก็ดีใจดีใจจริงๆครับคือคือพอคนเห็นแบบ Challenge ที่ยูเซอร์หรือว่าอาจจะพี่ๆหลายๆคนที่แบบเพิ่งเข้ามาได้ฟังเพลงแล้วแล้วมันติดหูอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ครีเอทสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยครับแล้วก็อยากจะฝากชาเลนจ์ของเพื่อนๆทุกคนด้วยครับเพราะว่าพอเห็นว่ามันแบบเออเริ่มไวรัลมันมันสนุกมากๆเลยครับนอกจากนอกจาก งเอวลระอบคด้ยใช่ม๋มลอล่าสุดของคิมครับของคิมครับ <c oughs> ของคิมของผมก็ใกล้จะปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับผมคาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนนี้ครับกับเพลงเอ่หยดใจนะครับผมก,ก็ประกอบละครในวันที่ฝนทั้งพรายนะครับช่องสามนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วนี้ฮะแต่ว่าพ็อกซีเ่เลือกยืมหนึ่งเรื่องไปเป็นพระเอก อ๋อโลกเลยวะเจ้โลกเลยตกใจมากเลยเอ๊ะยังไงนะรู้อะไรมาอ๋อผมบอกตรงผมยังไม่มีอยากอยากมีอีกก็ได้ครับมีก็ได้ครับมีอีกมีได้เยอะมีได้เยอะครับ ก็สนุกสนุกดีครับถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันครับที่ทําให้วราว็อกซี่เองได้ได้ลองทําอะไรใหม่ๆก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณทุกโอกาสด้วยแล้วกันนะครับที่ให้บวราฟ็อกซี่เองได้ลองทําอะไรหลากหลายมากๆเลยก็ดีใจครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเล่น MV ็ครับจริงๆไม่ต้องเป็นพระเอกก็ได้ครับผมเป็นแบบตัวร้ายตัวร้ายหรือเป็นอะไรผมเป็นแค่คนกวาดใน MV มีนิดนึงก็ได้ครขอแค่ได้ออกนิดนึงเป็นยามก็ได้เป็นพาลงก็ได้เป็นอะไรก็ได้เคยเป็นหมดแล้วเนาะผมติดตามอยู่มันมีป็อกสี่การละครผมากเลยตอนนี่ัแบบ เนี่ยเขาก็ไปลื้อดูอีกเลยคนหาให้ผมโดนมีอีกแล้วเนี่ยหลังจากจบโซโล่สิงเกิลของแต่ละคนแล้วการมารวมกันอีกครั้งของซิงเกิลของบ็อกซี่จะยังไงฮะอ๋อจริงๆก็จริงๆก็รอติดตามได้เลยครับผมพูดได้เลยว่ายังไงก็มีแน่นอนครับผมแต่อาจจะต้องรอให้โซโล่ทุกคนแบบว่าได้ทํางานให้เรียบร้อยก่อนครับผมค่อยในปีนี้เราจะได้เห็นกันไหมครับกับซิงเกิลใหม่ของบ็อกซี่อ๋คอยในปีนี้เราจะได้เห็นกันไหมซิงเกิลใหม่ของบ็อกซี่อก็ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับผมก็คิดว่าน่าจะปีนี้ครับยังไงก็รอติดตามไปกันครับโตยากขึ้นไหมฮะด้วยความเป็นพ็อกซี่ที่มันแบบโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็เออเราก็แบบว่าขึ้นมาระดับแนวหน้าของท็อป๊อกเมืองไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเขินๆอยู่ครับก็ยังไม่กล้าพูดว่าเป็นแนวหน้าเลยครับคก็จริงๆผมว่าอยู่คอนเซ็ปต์ทุกอย่างก็น่าจะค่อยๆเติบโตขึ้นตามคาแรคเตอร์ของพวกเราแต่ยังไงก็ยังมีกิ่นอความเป็นพ็อกซี่ความขี้เล่นความเป็นสุขสนานความเป็นสีสันอยู่แล้วครับ ให้ฝากแล้วกันเนอะโอเคครับงานวันนี้งานวันนี้กับสิ่งความสุอภารที่แฟนๆของโปรซีจะได้เจอกันอ่าพี่อยากฝากอะไรไหมครับผมก็ขอฝากแฟนมีทรอบที่สองของเรานะครับผมชื่อว่าเบอเออปิทวินดิสตาลับผมบลเบแฟนมิดรอแรกก็มีรอบสอ <c oughs> งกีเซ r แ t สดล่ออ่เห <c oughs> ล่อแอบแอบเสน่หเลยเสน่หมากเซคัน p r o x y v e r s a r y Celebration Fan Meeting Between the Stars ฝากด้วยนะครับแฟนมีตครบรอบสองปีพวกเรา Proxy นะครับขอมองก็วันนี้แหละเตรียมพร้อมเสิร์ฟความอบอุ่นความสนุกให้แฟนๆทุกคนได้ดูแล้วนะครับสำหรับใครก็ที่อาจจะไม่ได้มาชมในวันนี้พวกเราก็มีรอบออนไลน์นะครับตอนรอบหมงเย็นนะครับก็ฝากทุกคนดูด้วยกันฝากเป็นกำลังใจพวกเรา Proxy ทั้ง6คนด้วยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าวันนี้ก็จะมอบความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่ครับผมก็มาสนุกกันแล้วก็มาสร้างวอบอบอุ่นสร้างโมเมนต์ที่ดีๆไปด้วยกันในวันนี้แล้วกันนะครับ เน ah, uh huh. like ี่ยพี่กันพี่กันนะครับพี่กันไปพูดไว้ฮะผมก็ไม่ทราบครับดูก่อนดูดูดูยูเซอร์ก่อนดูยวยูเซอร์อ่ะดูดูยูเซอร์ก่อนยูเซ่อันนี้พี่พูดหนึ่งแล้วนะไม่รู้ครับหนีดีกว่าอันนรับแฟนฟ็อกซี่ต่างประเทศที่แบบมีวันนี้ไม่ได้มอกาสมาดูแล้วแบอาจจะได้ดูกจัดซื้อบัตรมาลุทางออนไลน์อ่ะออนกหน่อย ข้าวมันกระดกกระดมด้วยนะอ่าตส่เป็นตัวแทนกันเป็นตัวแทนจีนอับไหมโอ้โหซาจีนเลยนะครับนี่ฮาวอ่านี่เขาอ่าหัวใจสยามพิคเนน่อ่าครับผมไปไปไปไม่เป็นแล้วครับ um, To all international fans so today we're having our fan meeting and it's our second year anniversary so Thank you all for being always being there for us, and let's enjoy the show today. For those that can ca cannot come today, it's okay. You can watch us like stream online, and yeah, I hope you enjoy the show. <laughs>